ฉันยืนอยู่ใต้ฟ้า ที่ไม่เร่งรีบ ปล่อยความคิดลอยไปกับแสงตะวัน ถ้าโลกทั้งใบจะหมุนช้าลงสักวัน ขอให้เป็นวันนี้ ที่ฉันได้ยิ้มเบาๆ
โอ้ เห็นนิยมกันเหลือเกินครับ ก็เลยลองไปเล่นในไอดีอื่นดู ว่า gameplay มันจะเป็นยังไงนะ แต่เนี่ย ผมยังไม่เคยเล่นในไอดีลูกายของผมนะครับ เร็วๆพี่ เร็วๆ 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 อันนี้คือสุ่มเผ่านะ ไม่เอามนุษย์ ไม่เอาเอลฟ์ ไม่เอาซอมบี้ได้ไหม เนี่ยเอาไอ้ 7% ลงไปเนี่ย ดูสิจะได้อะไร เอลฟ์ ความสูง <laughs> มันมีงี้ด้วยเหรอ เตี้ยลง แต่ว่า แล้วก็วิ่งช้าลง อุ้ย อุ้ย ว่าดีนะ ว่าดี ว่าดี ผมว่าเอาเอลฟ์นี่แหละ ไม่ใช่อะไร กลัวเกลือ จะต้องไปขุดหินเนี่ย อันนี้คือ quest ครับผม quest แรกนะ ก็คือ quest ที่จะให้เราเนี่ย คือให้เราถือเป็นที่ขุดนะ ให้เราอะไรเนี่ย ให้เรารับเป็นที่ขุด แล้วก็ให้เราถือที่ขุด ขุดแร่หกอัน ก็ไม่ยากมากมั้ง ช่วงนี้เนี่ย เอ้ย อีกทีนึง อย่าแย่งฉัน ฉันเวล 1 คุณเวล 6 อันนี้มันถังนี่หว่า อันนี้เราขุดไม่ได้นะ มัน ที่ขุดเรากากเกิน โอเค เสร็จละ เรากลับไปได้นะครับผม ให้เราไปสร้างอาวุธนะ ซึ่งตอนนี้เราได้แร่อะไรมาแล้วบ้าง เราได้แร่มาทั้งหมดหกอัน ซึ่งแร่เราก็ เราต้องสร้างสองอันนะ แต่ว่าผมจะเอาไอ้แร่ทั้งหกก้อนเนี่ยไป เอาใหม่ คือเหมือนว่าเขาจะบังคับให้เราสร้างอาวุธ2ชิ้นทีเดียวเลยอะ ได้มีดมาแล้วอันนึง เดี๋ยวเราจะทำอีกอันนึง แล้วก็ ไปเช็คดูว่ามันโอเคไหม damage 2เองเหรอ อันนี้ มีดสั้นกว่าเดิม อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีดเนี่ย อ้าว โอ้ มีดพวกเนี่ย คือ 1 1ใน 1 1ใน 2 1ใน 4 1ใน 16อะไรพวกนี้มันต่างกันยังไง อันนี้ damage เบากว่า ตีเร็วกว่าแค่ 0.01 วิครับผม ซึ่ง เอามันตีเท่ากันนี่ มันตีเร็วเท่ากัน งั้นอันนี้ดีกว่า ฮะ อันนี้ให้เราเอาอาวุธไปขาย ดูดิ มันให้ผมแค่18 บาท เอ๊ะ ให้เราไปซื้อที่ขุด เราได้อีเตอร์ทองแดงมาแล้วนะ ซึ่งที่ขุดนี้เราเอาไปขายได้นะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ขุดทองแดงเนี่ยมันขุดหินอันขนาดกลางได้ยัง ได้แล้วนี่ มันขึ้นออนไลน์อย่างนี้แต่ว่าขุดได้แล้ว แต่มันนานนิดนึง ก็ไม่นานใช่ไหมแค่6ที ขุดแรกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็แค่ไปขุดหิน ทำไมมันเยอะจังเลย ทีนี้เราก็แค่ไปขุดเอา ใส่เยอะๆใส่บึ้มบึ้ม ใส่บึ้มบึ้ม ไม่ได้ perfect เลยเนี่ย เราป้องกันเท่าไหร่ 5 โอ้ my god กากมาก กระจอกงอกง่อยนะครับผม ตอนนี้เอาหมวกธรรมดา หมวกโง่ๆจริงด้วย เราสามารถเพิ่มช่องเก็บของได้นะ คือผมไม่ ได้ไปดูคนอื่นเล่นอะไร ผมเล่นในไอซีผมแล้วผม test ระบบ test gameplay นะครับ ก่อน คือถ้าผมถูกใจก็เอามาลงช่องได้แหละ พลังป้องกัน 5 เท่ากันเลย เฮ้ย ผมว่าช่องเก็บของผมเต็มยัง เหลืออยู่ 2 ผมว่าผมเอาไอ้ที่ขุดเริ่มต้นผมไปขายแล้วก็ ไปนี่ดีกว่า ไปซื้อที่ขุด โอ้มันให้ผมแบบไม่ถึง1 บาทด้วยซ้ำดู ไหวไหมน่ะ เออ ไม่น่าไหว ไม่น่าไหว เออ ไม่ได้พี่ ถ้าตีเร็วแล้ว damage แบบประมาณ 30 อะไรเงี้ย ยังพอใช้ได้นะ มันของเริ่มต้นพี่จะให้ damage 30 ได้ไง เสียงอะไรนะ ใครมันฟันอะไรอยู่นะ ตอนนี้เราได้เป็นนะ โอกาสตั้ง 65% พี่ไม่ออกดาบยาวเลยเหรอ อะไรของพี่เนี่ย นี่มันโอกาสได้ของดีจริงไหมนะฮะ เอล แต่มันน่าจะดีกว่าไอ้มีดที่ผมมีเลย เออ มันดีกว่าจริงด้วย ได้มหากาพย์ขี้มาแล้ว อัพลองสู้นะ สวย ชุดเกราะมันกระจอกมาก เออ ไม่ไหวแล้ว สองตัวนี้ผมไม่ไหว แดดหนี หนีเลย สองตัวไม่ไหวนะ ถ้ามาตัวเดียวนี่อาจจะพอลุ้นอยู่ แต่มาสองตัวนี้ผมไม่ หวังว่าจะได้ดาบยาวแล้วกัน ได้ไง ดาบยาวไหม โอเค ดาบยาว ดาบยาว คัตลาส เอาไปเทียบกับไอ้มีดเมื่อกี้นะ มีดมัน damage 3 ใช่ไหม แล้วมันตี 0.35 วิ คือถ้านับ damage ต่อวินาทีเนี่ย ไอ้นี่มากกว่า เพราะว่า คือถ้านับ ไอ้ความเร็วของโจมตีเนี่ย มันจะเร็วกว่า เอ้ย มันจะช้ากว่าไอ้มีดเมื่อกี้ครับผม ซึ่งมีดเมื่อกี้เนี่ย ถ้าตีสองครั้งอ่ะ จะใช้ 70 0.7 วิ อันนี้ 0.6 ครับผม ซึ่งไอ้มีดเมื่อกี้ ถ้าตีสองครั้ง หรือ 0.7 วิเนี่ย มันจะ damage 6 แต่ถ้าใช้อันนี้ตีแค่ครั้งเดียว damage 12 อันนี้มันคุ้มกว่าแน่นอน ส่วนอันนี้ผมตีเล่นๆไปก็แล้วกันนะ ใส่อันไหนมีเยอะใส่ไป นี่คาตานะอันนี้หรือว่าอันนั้นดีกว่ากัน คาตานะอันนี้ โง่มาก ตอนนี้เราจะใช้เป็น cutlass นะอันนี้นะ เพราะว่ามันดีกว่าอีกสองอันที่ผมมีตอนนี้ ใช้เป็น cutlass นี้แทนแล้วกัน แล้วก็เอาไอ้สองอันนี้100เดียวเองเหรอพี่ โอ้ คาตานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ผมไม่ อ๋อ ผมขาดคาตานะนี่หว่า ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าวัตถุดิบผมพอหรือยังนะในการมาอัปเกรด ไม่พอ โอ้ย รุนเผาไหม้เหรอ เฮ้ย เย้ เอฟเฟกต์นี่ดีมาก เอฟเฟกต์สวยงาม ต่อไปเราก็จะไปที่โลก Forgotten ได้แล้วนะ ซึ่งวิธีไปเนี่ย ก็ให้เราไปหานักเวทอะ ตอนนี้เราสามารถที่จะเปิดประตูมิติไป Forgotten Land ได้แล้ว Forgotten Kingdom ได้แล้ว ซึ่งมันถ้าแปลตรงตัวเนี่ยมันก็คือดินแดนที่ถูกลืมอะไรประมาณนั้นเลย อาณาจักรที่ถูกลืม แต่ว่า ไม่เห็นคนเดินเต็มอยู่เลย แล้วก็เห็น อภิมหาคนลอยได้เดิน ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้กระจอก ผมไปดูที่ขุดดีกว่า มันจะเอาที่ขุดอันนี้เลยหรือว่าจะเอาที่ขุดเพลทินัม เราเอาที่ขุดเพลทินัมเลยดีกว่า แต่ไอ้ quest เนี่ยมันจะเป็น quest ที่ Forgotten Kingdom นะครับผม ซึ่ง quest พี่ยอดมนุษย์มาก นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย มี quest ให้ทำไหม มี ฮะฆ่าซอมบี้เหรอ แค่เนี้ย แค่ฆ่าซอมบี้ แค่นี้เหรอ โอเค กลับไปที่เดิมก่อน โอเค ผม quest เสร็จแล้วโหได้มา200 บาท quest มันง่ายมันก็เลยทำยาก เพราะว่าคือเกมมันพยายามจะให้เราไปที่โลก Forgotten เลย คือผมไปผมอาจจะได้เงินเยอะก็ได้ ซึ่งที่ขุดที่ผมจะซื้อเนี่ย ผมว่าผมจะไม่เอาที่ขุดในถ้ำนะ มันขุดแรงก็จริงแต่ว่า มันค่อนข้างขุดช้า เดี๋ยวนะ เราต้องเวล10ก่อนเหรอ ไม่มีปัญหา เวล10ก็เวล10ขอเกราะ แบบระดับสูงๆอ่ะ วัตถุดิบไม่ต้องดีก็ได้ แต่ว่าขอเกราะที่มันเป็นระดับสูง รอ ทำไมเกาะมันดูโทรมจังเลยเฮ้ย เพอร์เฟกต์น้อยจังอ่ะ ความป้องกัน 8 ขาย 300 ว่าควรเอาเกาะดีๆ ไม่เอาเกาะกระจอกแบบนี้ กางเกงเหรอ หรืออะไร ว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ จบแล้วนะ ทำไมบูกลายเป็นตัวเตี้ยที่รีเผา รีเผาแล้วไม่ชอบตัวเตี้ย รีเผาละ เดี๋ยวนะ 7% เหรอ โอเค ไม่เปลี่ยนก็ได้